บางคนชอบพูดนะฮะว่าดาวเยอะไปออกป้ายแดงดีกว่า พี่ดุงหอบเงินตรงนั้น โอ้โห ดาว130,000มีรถเยอะก็200,000กว่านะครับ ก็ให้ดูโอ้นี้มีแบงค์ร้อยแสดงว่าเงินเก็บแน่นอนเลยนะครับเพราะผมจำได้เลยผมออกรถเนี่ย ผมแบบ รวมเงินมานะ เพื่ออยากได้รถขับนะครับ อันนี้คือเงินมาจากไหนครับพี่
เงินเก็บครับ
เงินเก็บใช่ไหมโอ้โหแล้ววันนี้ผมขอถามนิดนึงทำไมพี่ถึงเลือกออกมือสองครับ
ใช่ครับ ก็ ที่นี่รถถูกใจครับ แล้วก็เรื่องการผ่อนอะไรหลายๆอย่างครับ ก็ยังไม่พร้อมที่จะเอาป้ายแดง
อ๋อ
แต่ว่าเงินดาวน์ก็ป้ายแดงก็ได้อยู่
ใช่ไหม ใช่คือเงินดาวป้ายแดงได้แต่ต่อให้ดาวขนาดนี้ เมื่อไปออกป้ายแดงค่างวดมันสูง
ใช่ครับ
ที่นี่ออกยากไหมพี่
ไม่ยากครับ2 วันก็ผ่านแล้วครับ
2 วันรู้เรื่องเลย แล้วอันนี้ของพี่ด้วยไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
น้อยหน่าคันสีม่วงครับ จัดโปรที่ว่าไอ้10ต้นแลกแสนนะครับ
อ๋อนะ เราได้จริงไหม
ได้จริงครับ
ของจริงนะ
จริงจริงครับ
นี่ครับก็เอาต้นไม้มานะครับผมนะโอเคครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตชมรถพี่หน่อยนะ
ครับ
เรามาดูกันครับว่ารถงวด 6,000 กว่าหน้าตาเป็นไงครับลองดูแล้วกัน ตัวนี้เป็นยาริสครอสตัวท็อปโคตรสวย ให้ดูครับสวยมากครับพี่ยาริสนะครับกระจกมาพร้อมไฟเลี้ยวพี่ ปุ่มสตาร์ทนะครับมีจอเบาะหนังด้ายแดงนะครับ multifunction ครบทั้งสองด้านเลยนะครับผมนะเพิ่มเสียงลดเสียงได้เต็มที่ครับมีจอกล้องมองหลังครับป้ายทะเบียนสวยด้วย3428นะครับผมนะสเกิร์ตรอบคันตัวนี้เปิดท้ายได้ครับเป็นไงสวยงามมากเหมือนที่บอกครับทำไมลูกค้าตัดสินใจซื้อผมนะเหมือนที่บอกหนึ่งแหละอาจจะด้วยค่างวดนะครับเงินดาวไหวอะแต่ค่างวดไม่ไหวละใช่ไหมนะครับแล้วอย่างที่สองซื้อกับผมอะกับป้ายแดงเหมือนกันพี่พอออกรถกับผมครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอยู่ที่
0
เป็นไงครับพี่และถ้ารถมีปัญหาเราก็รับประกันอยู่ที่
0
นะครับผมนะก็ตามนั้นเลยนะโอเคไหมพี่ก็คือเหมือนป้ายแดงทุกอย่างเลยนะครับนี่แหละเลยเป็นให้เหตุผลว่าทำไมลูกค้าถึงเลือกซื้อรถกับผมนะครับ